ครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับ เป็นจังไดน้อพี่น้องเอ้ย รัฐบาลไทยพี่น้อง นะครับ7สำนัก7อาจารย์พี่น้อง มาบนล่างคือเก่าพี่น้องนะครับเนาะ พ่อใจดีสิพาไป เบิ่งย้อนหลัง สถิตินะครับเนาะของ รัฐบาลไทย7สำนักมีไผเขาไผหลุดพี่น้อง เดี๋ยวมาตามกันนะครับมีใครเข้าใครหลุดบ้าง แล้วมาตามกันพี่น้องอ่ะตามกันพี่น้องเดี๋ยวพ่อใจดีสีบันทึกสถิติไว้นะครับเนาะ มาดูพี่น้องมาเบิง อาจารย์ท่านแรกพี่น้องอ้าว พ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ อ่ะ ซูมเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย ซูมเบิ่งใกล้ๆจักหน่อย พ่อใจดีพี่น้อง97ไปอยู่ทางหน้าเด้อแนวทางออก978เด็กล่างออก77พี่น้อง นี่ก็หลุดพี่น้อง นะครับหลุดบ่มีปัญหา ลาวพัฒนาล่อเฮาอยู่ตอนแรง นะครับเอามาเบิ่งของเจ้ไว้พี่น้องตามต่อของเจ้ไว้กันเลยไปไวๆด่วนๆเดี๋ยวพี่น้องสิได้ไปเบิ่ง ลาวพัฒนาพี่น้อง นี่ของเจ้ไว้เด้อพี่น้องเด้อเข่าแต่ตัววิ่งพี่น้องเข่าแต่ตัวลูดเด้อ นะครับจับคู่หลุดพี่น้องนะครับถึง73เท่านั้นนะครับถึง73เท่านั้นเด้อ ของเจ้ไว้พี่น้องนะครับ บ่ธรรมดา โอ้พี่น้องเอ้ย รัฐบาลไทยเนาะล่างออก77บนก็ยังมาออก78อีกอยู่ นะครับ ก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย แนวทางสูตรก็บ่ธรรมดา นะครับ ต่อมาพี่น้อง ต่อมาของอาจารย์แก้วพี่น้องอาจารย์แก้วเด้อ พี่น้อง อาจารย์แก้วก็ว่าเป็นที่เด็ดก็ยังมาเสียดอยู่พี่น้อง4กับ9พี่น้อง97มาอยู่ทางหน้า978พี่น้องมึงดู978มึงดู แนวทางเพิ่นก็มาดีได้พี่น้องนะครับแต่ จับคู่พี่น้องนะครับ ไปอยู่ทางหน้าพี่น้อง นะครับมันสลับกันถ้าเป็น897 879ไปสั่น มันก็ยังได้เฮกันพี่น้องนะครับเราบ่เป็นหยังเล่าพัฒนาเมื่อแรง สองทุ่มครึ่งยังอยู่กับพี่กับน้องคือเก่า นะครับอาจารย์ดวงดีอันนี้เป็นของรัฐบาลไทยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพอจะดีที่ได้จดสถิติไว้เนาะ นะครับ อาจารย์ดวงดีก็หลุดได้พี่น้องเด้อนะครับอาจารย์ดวงดีก็หลุดพี่น้อง วันที่1 ตุลา 2568รัฐบาลไทยอาจารย์ดวงดีพี่น้อง วิ่งบนล่าง3กับ4บ่มีหอนหัก พี่น้อง จับคู่ให้3 4 3 5 3 7 3 9 4 0 4 2 4 8พี่น้อง4 4อู้พี่น้องเลย คักแท้ รัฐบาลไทยเฮา ต่อมาเจกันนี่ก็หลุดพี่น้อง เจกันนี่ก็หลุดเด้อ พี่น้องเนี่ยครับโอ้หลุดหลายพี่น้องหลุดหลายรัฐบาลไทยหลุดหลาย นะครับวันที่1 ตุลาเจกันวิ่งบนล่าง1กับ3พี่น้องจับคู่ให้1 4 1 5 1 8 1 9 3 4 3 5 3 8 3 9พี่น้อง โอ้หลุดหลายพี่น้องเลย นะครับหลุดหลายครั้งหลุดหลายแน่นะครับ บ่ธรรมดา นะครับ ต่อมาพี่น้อง มาเบิ่งอาจารย์กรกันเฮา มาดูอาจารย์กรนะครับ อาจารย์กรนี่ก็หลุดพี่น้องนะครับหลุดคือหลุดเข่าคือเข่าพี่น้อง นะครับหลุดคือหลุดเข้าคือเข้าเด้อ นะครับ เพิ่นจะได้ไปแก้ไขไปปรับปรุงนะครับ แก้ไขและปรับปรุง นะครับแนวทางของเพิ่นสิเป็นอย่างไร พี่น้องนะครับเพิ่นจะได้แก้ไขและปรับปรุงเป็นงวดแรกของเพิ่นนี่พี่น้องนะงวดแรกของเพิ่นเด้อรัฐบาลไทยแต่ว่ารัฐบาลลาวเข้าไปเบิ่งรถพี่น้องลาวพัฒนาเข้าไปเบิ่งเด้อ แนวทางของเพิ่นนี่สุดยอดอีหลี กับ สำหรับหาสำนักเข้ามาใหม่นี่พี่น้องนะครับอันนี้เป็นงวดแรกของรัฐบาลไทย งวดแรกของลาวพัฒนาเข้ามาปังแตกสุดยอดเลยพี่น้องนะครับ ถ้าไปเบิ่งลาวของเพิ่นเด้อมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งพี่น้องสิเป็นลักษณะแบบใดถือตาถือใจพี่น้องบอกกดเข้าไปในช่อง YouTube พ่อใจดี Channel จะได้เห็นกันเด้อพี่น้องเด้อต่อมาพี่น้องเนี่ย10บันซาหาบันลือพี่น้องนี่ครับของอาจารย์ พรชัยที่พ่อใจดีได้เว้าในช่อง YouTube เนาะที่ลงไปให้สุดท้ายและท้ายสุดของมือนี้เนาะ10บันซาหาบันลือพี่น้อง ของเพิ่นเก่งอีหลีว่าแม่นแต่คำเว้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งได้ในช่องนะว่าพ่อใจดีเว้าหยังแหน่กับอาจารย์พรชัยพี่น้องพ่อใจดีก็บอกแล้วนะครับว่าแนวทางของเพิ่นนี่ บ่ธรรมดา นะครับ แถวบ้าน ก็ต้องถาเพิ่นนะครับแถวบ้านก็ต้องถาเพิ่น สำหรับแนวทางของ รัฐบาลไทย พี่น้องนะครับ แนวทางของเพื่อนผู้ใดก็ต้องถ่าอาจารย์พรชัย นะครับสมกับคำลำลือสมกับ10บันซา สมกับหาบานลืออีหลีพี่น้องวันที่1ตุลา2568รัฐบาลไทยอพรชัยพี่น้อง วิ่งบนล่าง1กับ7พี่น้อง1กับ7พี่น้อง1หัวสั่นหัวยาวคันมา1 7ก็เข่าพี่น้องอันนี้มา7 7พี่น้อง แนวทางออก บน9 7 8ตรงตรงพี่น้องบ่ต้องกลับเลย ตรงตรงบ่ต้องกลับพี่น้อง นะครับเลขล่างออกอะไรพี่น้องเลขล่างออก7 7ตรงตรง เลยพี่น้องทั้งบนทั้งล่าง นี่คือความสุดยอดของอ ชัยพรพี่น้องนะครับ สุดยอดบ่พี่น้อง นะครับ ถ้าสุดยอด มือแรงเล่าพัฒนาเข้าไปเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พรชัยด้วยพี่น้องเด้อ พอใจดีที่ได้จดสถิติรัฐบาลไทยไว้ว่า อาจารย์พรชัยให้หยังแน่ งวดหน้าวันที่16ตุลาสิได้เอามาชี้แจงแถลงไขให้เบิ่งนะครับ ว่าแนวทาง ของเพิ่น ย้อนหลังของ1ตุลาเข้าหรือหลุดพอจะดีสิเอามาแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ สุดยอดบ่พี่น้องมาบนมาลาง เลขหน่อยคู่หน่อยหางมาลางและมาบนพี่น้อง สุดยอด นี่แนวทางเล่าพัฒนาของ นะครับของ อาจารย์พ่อชัยมือแรกนี่พี่น้องนะครับถ้าเบิ่งของเพิ่นได้ว่าจะเข่าหรือสิหลุดพี่น้อง นี่คือของเพิ่นมือแรกนี่นะ ตอนเย็นนี่ของอาจารย์พรชัยนี่พี่น้อง นะครับ ตอนเย็นนี่เด้อเราพัฒนาตอนเย็นเนี่ยใครจะเข้าไปดู นะครับนี่ของอาจารย์พรชัยสองเด้งว่าเพิ่นว่าเพิ่นให้สองเด้ง นี่คือลาวพัฒนาเด้อพี่น้อง ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยเด้อ พี่น้องเป็นกำลังใจให้เราเลยเด้อ รัฐบาลไทยเข้ามาแล้วทั้งบนทั้งล่างนะครับ ลาวพัฒนาอพรชัยพี่น้องวิ่งบนล่าง0กับ8เด้อ พี่น้องให้กำลังใจเพิ่นเด้อ นะครับจังได้ฝากพี่ฝากน้องไว้น้ำแน่กันแล้วกันเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์พรชัยได้พี่น้อง2เด้งมีแน่นอนหรือบ่มี2 ทุ่มครึ่งพอกันพี่น้อง สำหรับคลิปนี้คุยกันหลังหวย ออก ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ